วัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ของเสี่ยบี้ครับ มาแล้วครับ มาแล้วกับบรรยากาศครับ สวัสดีครับ สะออนให้
ถ้าได้ลองด้วยเสียงแหบก็ได้ ฮ้อน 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 นอนบ่หลับ นอนบ่หลับ อีหยังกันครับ ฮ้อนจนตับเจ็บจังซี้ พัดลมก็ได้เอาบ่อยู่ เบิ่งดู เบิ่งดู แล้วต้องตัดจังซี้ โซฟานอนมาหลายปี เมื่อยอีหลี ให้ออกมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบาย สิความสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง ปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ด อะกูจุกกูจุกกูจุกกู ปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ด อะกูจุกกูจุกกูจุกกู ครับ เสียงดังตับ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 ไปบ่ครับ ลมมันฮ้อนเจ้าฮู้บ่ ตัดแล้วก็บ่ออกมาปลูกเบิ่งหลานเบิ่งลูกก็ฮ้อนตายแล้วเนาะ โซฟาอยู่เฮือนบ่ เมื่อละบ่ให้ออกไปเถียงนา เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบาย สิความสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง ปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ด อะกูจุกกูจุกกูจุกกู ปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ด อะกูจุกกูจุกกูจุกกู พากันเล่นทำไมอยู่เถียงนาไปลันลา เถียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบาย สิความสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง ปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ด อะกูจุกกูจุกกูจุกกู ปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ดจับปึ๊ด อะกูจุกกูจุกกูจุกกู เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิความสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง จับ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  จุกกูจุกกูจุกกูจับจับจับ จุกกูจุกกูจุกกู
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสอง ขออนุญาตเป็นเพลงพี่น้องนะครับ ปกติเราก็จะสาวอยู่ประมาณสัก 18 นาฬิกา 19 นาฬิกาแต่วันนี้เมื่อคืนนี้ฝนเทมา โดยไม่ได้คุมเสียงคุมของเลย
ครับผม
สัญญาณบอกเขามีตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่มอสเนาะ เหงื่อแตกเลยว่าสั่นเสียงนั้นอยู่
ก่อนอื่นขอกล่าวสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีอันเป็นที่รักและเคารพยิ่ง
ถือว่าเป็นครั้งแรก
ครับผม
ในรอบหลายสิบปี
ครับ
นะครับที่มีโอกาสมายามพี่น้องต้องขอบคุณร้านศรีโรจน์การเกษตรนะครับขอบคุณทางทีมงานผู้จัดด้วยที่ให้โอกาสสถานที่กว้างขวางมาก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับมีหยังกันครับฮ้อนจนตับเจ็บจังเสียพัดลมก็เอาบ่อยู่เบิ่งดูเบิ่งดูแล้วนั่งไปเป็นปีโซฟานอนมาหลายปีเพื่ออีหลีออกไปเถียงนา เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิความสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง จับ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  จับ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  จุกกูจุกกรู อีหยังกันครับเสียงดังตับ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 ตัดไม่บอครับลมมันฮอนเจ้าหูบอตัดแล้วก็บอกมาปลูกเบื้องหลังลูกกับฮอนตายละเนาะโซฟาอยู่เฮือนนั่นบอกเพื่อนบอกให้ออกไปเชียงนา โอ้เสียงแหบเลย อันนี้ชอบ เบื่อโซฟาไปเชียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิความสิ่งง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเชียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง ก็คงไม่เข้าใจ พากันเล่นผ้าใบอยู่เถียงนาไปละลา เถียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิความสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง จับมือจับมือจับมือจุกกูจุกกูจุกกูจับมือจับมือจับมือจุกกูจุกกูจุกรู เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิความสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง จับมือจับมือจับมือจุกกูจุกกูจุกกูจับมือจับมือจับมือจุกกูจุกกูจุกรู สุดยอดเพลง ขอบคุณอาจารย์ครับ สุดยอดเพลงเลย3 มือเสียงเงียบเลยครับ
เออ ฝน
เอออ่ะมาอุ๋งอิงลูกมาเวลามันจำกัดเดี๋ยวทีมงานจะขึ้น
ครับ
ขอบคุณครับ
เวทีแล้ว ขอบคุณครับ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายด้าน
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ